คุณรู้สึกว่ารักแล้วเหนื่อยเพราะว่าแบกฝ่ายเดียวหรือเปล่าคะคลิปนี้มีวิธีแก้ คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่พยายามต้องแบกทุกอย่างหรือเปล่าคะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอนาคตนะคะ หรือว่าการพยายามคอยเอาใจนะคะ หรือแม้กระทั่งพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปรอด ในหนังสือจิตวิทยาความรักเนี่ยนะคะ บอกไว้ว่าความรักที่มันสมดุลนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันจะไปกันได้เนี่ยนะคะ มันต้องช่วยกันนะคะ มันไม่ใช่มีเพียงแค่ฝ่ายหนึ่ง ต้องเป็นคนแบกหรือว่ารอพึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยกตัวอย่างบางคู่นะคะ คืออยู่ด้วยกันใช่ไหมคะในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มีเพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนวางแผนเช่นวางแผนอนาคตนะคะ 5 ปีข้างหน้าอยากมีอะไรนะคะ วางแผนแต่งงาน วางแผนมีลูกนะคะ หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวเนี่ยนะคะ ก็ คืออีกฝ่ายหนึ่งคือแบบให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจไปเลยนะคะ ไม่ช่วยกันคิดสุดท้ายแล้วเนี่ยแทนที่คนที่วางแผนจะรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันเป็นเราตัดสินใจนะคะ แต่ว่าในอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะจะรู้สึกว่า มันไม่มีเพื่อนคู่คิดนะคะ ที่คอยที่จะแบบ ให้ความสมดุลระหว่างพลังงานนะคะ คือมีแต่เราคนเดียวที่เป็นคนคิดแล้วก็เป็นฝ่ายแบกอธิบายในมุมของพลังงานกฎแรงดูดนะคะ ถ้าเราส่งพลังงานออกไปที่พยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์มันรอดนะคะ เราก็จะดึงดูดคู่ชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ คือเราจะต้องทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็คู่ชีวิตของเราก็จะแบบ เป็นคนที่แบบไม่วางแผนอะไรแล้วแต่เธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเราตั้งจุดศูนย์กลางใหม่นะคะ เปลี่ยนโฟกัสนะคะว่าฉันเนี่ยคู่ควรกับความรักที่ต้องพยายามทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เพียงแค่เราเนี่ยที่จะพยายามฝ่ายเดียวนะคะ คุณก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามา เพราะฉะนั้นวิธีเริ่มต้นคือถามตัวเองก่อนค่ะว่าวันนี้เรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่รักกันทั้งสองฝ่าย หรือเราพยายามแบกอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ถ้าอยากเข้าใจกฎพลังงานให้มากขึ้นนะคะ แนะนำคอร์สนี้ทักมาเลยนะคะ